เปิดสวนองุ่นให้ลูกค้าเข้าชิมและติดชื่อจอง เกษตรกรสองสามีภรรยานะคะ ชาวอำเภอกันตังจังหวัดตรัง ทดลองปลูกองุ่นเกือบ สิบ สายพันธุ์ บนเนื้อที่ สอง ไร่ จากความชอบส่วนตัวจนกลายมาเป็นอาชีพเลยนะคะ และดีใจที่องุ่นรุ่นแรกนะคะ มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ตัน จึงเปิดสวนให้ลูกค้ามาเลือกชิม และติดชื่อจองนะคะ เพียงสัปดาห์เดียวนะคะ ยอดจองถึงครึ่งสวนเลยทีเดียว นายคเนตร มินเนตร อายุ สี่สิบเอ็ด ปี และนางชลาทิพย์ มินเนตร อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ สองสามีภรรยา ได้ใช้พื้นที่ว่างข้างบ้านนะคะจำนวน สอง ไร่ ในหมู่ที่ สอง ตำบลย่านซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ปลูกองุ่นไว้เกือบ สิบ สายพันธุ์เลยนะคะ อย่างเช่น สกาลอตต้า นิ้วมือแม่มด เอฟ สี่แปด ไบโคนัว และอีกหลายสายพันธุ์นะคะ รวม เจ็ดสิบเจ็ด ต้น สำหรับการปลูกองุ่นดังกล่าวนะคะ ทราบว่าใช้เวลาปลูกประมาณ หนึ่ง ปีเศษนะคะ เริ่มให้ผลผลิตมากกว่า หนึ่ง ตัน และมีบางสายพันธุ์นะคะ เริ่มทยอยสุก จนสามารถตัดขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปชมถึงสวนได้ จะขายในราคากิโลกรัมละ สองร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วแต่ละสายพันธุ์ และความสมบูรณ์ของช่อองุ่นนะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะ สองสามีภรรยาจึงได้เปิดสวนอย่างเป็นทางการ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เข้าชมและเข้าชิมความหอม หวานกรอบขององุ่นนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือสั่งจองไว้นะคะ ปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาดเลยนะคะ เพราะเป็นสวนองุ่นปลอดสาร สวนแรกและสวนเดียวในอำเภอกันตังจังหวัดตรัง ลูกค้าพากันเข้าชมและเขียนชื่อติดป้ายจองถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
เอาเลยค่ะ
และบางรายนะคะก็มาเลือกตัดเองกับมือ ดูแล้วมีความสุข เพื่อนำไปฝากพ่อแม่และญาติพี่น้องรวมถึงเพื่อนฝูงด้วยนะคะ และสำหรับในปีแรกนี้นะคะ คาดว่าน่าจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาท และมีการเตรียมขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มอีกนะคะ คาดว่าจะเพิ่มอีก สาม ไร่ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า และจากการพูดคุยกับเจ้าของสวนนะคะ โดยส่วนตัวแล้ว ภรรยากับลูกชายนะคะ ชอบทานองุ่นมาก จึงซื้อมาปลูกไว้ข้างบ้านจำนวน สองถึงสาม ต้น เมื่อได้ผลผลิตดีเกินคาดนะคะ จึงได้คิดที่จะขยายพื้นที่ปลูกอย่างจริงจังเมื่อปีที่แล้ว และกลายมาเป็นอาชีพหลักในปีนี้นะคะ
โอเค
และนอกจากนี้นะคะที่ไร่องุ่นแห่งนี้นะคะยังเป็นแหล่งเช็คอินแห่งใหม่ในอำเภอกันตังจังหวัดตรังอีกด้วยนะคะ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปมาสะดวก เพราะอยู่ติดกับวัดย่านซื่อนะคะ ที่นี่มีน้ำและดินดีมาก และอีกส่วนหนึ่งนะคะ เชื่อว่าที่ต้นองุ่นนะคะออกลูกดก เป็นเพราะองุ่นได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากทางวัดทุกวัน จึงทำให้องุ่นติดลูกดก พวงใหญ่ หวานกรอบ สวยงามน่ารับประทานนะคะ ส่วนใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊ก ไร่องุ่นบ้านสวนคุณดาว หรือนายคเนศ มินเนตร หรือที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม หรือจะ walk in เข้ามาที่สวนก็ได้นะคะ สวนอยู่ติดกับวัดย่านซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ส่วนทางด้านนายคเนศ มินเนตรนะคะ เจ้าของสวนบอกว่าที่ปลูกในโรงเรือนกว้าง สิบ เมตร ยาวประมาณ เจ็ดสิบ เมตร บนเนื้อที่ สอง ไร่ ในอนาคตนะคะ จะขยายโรงเรือนด้านข้างเพิ่มออกไปอีก แต่ตอนนี้นะคะ คือทดลองปลูกไปก่อน แต่ให้ผลผลิตค่อนข้างดี อย่างพวงที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือสกัดสกาลอตต้า ที่ค่อนข้างจะทำยาก ตอนสุกก็จะสีม่วง รสชาติหวานกรอบ เนื้อเยลลี่ ใช้เวลาประมาณเกือบปีนะคะ ถึงจะได้ผลผลิตขนาดนี้ ราคาขายสกาลอตต้านะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาท แล้วแต่ความสวยความสมบูรณ์ของลูกนะคะ
ครับก็ตอนนี้ที่เราปลูกนะครับในโรงเรือนเนี่ยมันจะกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตรนะครับแต่ว่าเนื้อที่ที่ผมมีตอนนี้มีอยู่ สอง ไร่ ในอนาคตจะขยายโรงเรือนด้านข้างเพิ่มออกไปอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือทดลองปลูกไปก่อน แล้วก็ให้ผลผลิตค่อนข้างดี อย่างพวงที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์สกาลอตต้านะครับที่ค่อนข้างจะทำยากนิดนึงตอนสุกมันจะเป็นสีม่วงนะครับแล้วรสชาติหวานกรอบเป็นเนื้อเยลลี่ด้วย ก็โอเคครับใช้เวลาประมาณเกือบเกือบปีถึงจะได้ผลผลิตขนาดนี้ครับ
ราคาขายอยู่ที่กิโลเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
อ่าอย่างสกาลอตต้าตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาท แล้วแต่ความสวยความสมบูรณ์ของลูกด้วยครับ แล้วก็ผิวของเขาด้วย ก็ให้ลูกค้ามาติดป้ายจองมาลองชิมดูก่อนแล้วค่อยซื้อได้ครับ ช่วงนี้ก็เปิดติดอ่าลูกค้าเข้ามาจองค่อนข้างเยอะแล้วครับ
ปีแรกนี้พอใจกับผลผลิตไหมคะ
อ่าพอใจไหมค่อนข้างพอใจครับ เพราะว่าตอนนี้ผมพูดตรงว่าเป็นมือใหม่ที่เราเพิ่งหัดปลูกอะเนาะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้วครับ แต่
คำนวณไว้ว่าได้ประมาณกี่กิโลได้คะ
อืมตอนนี้คำนวณไว้ประมาณหนึ่งตันถึงตันกว่าๆครับเพราะถ้าเกิดมันเต็มสวนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันค้างมันเต็มกิ่งอะนะมันจะได้ประมาณสองตันสองถึงถึงประมาณสองตันกว่าครับ
ตอนนี้ยอดจองประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็ไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ว่าแต่แปลงแรกเนี่ยเราตั้งรายได้ไว้ที่ประมาณกี่แสนได้คะ
อืมน่าจะแตะประมาณสองแสนนิดๆได้ครับโดยประมาณนะ
แล้วที่อื่นเขาปลูกองุ่นด้วยไหมคะ โดยเฉพาะในอำเภอกันตัง
ที่อื่นเห็นมีเริ่มขึ้นโรงเรือนกันบ้างแล้วครับ แต่ว่ามันจะเป็นโรงเรือนแบบว่าปลูกไปทานเอง ก็คือกว้างประมาณ สิบ เมตร ยาว หก เมตร สิบ เมตร อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าที่เห็นเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยยังยังยังไม่เห็นครับ
ได้รับความรู้สวนองุ่นในวันนี้แล้วก็ได้ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงทำไมถึงได้ชอบอะคะ
อ๋อ ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ พี่เขาเคยลองเอาไปให้ทานแล้วรอบนึงแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันติดใจดีกว่าเราไปซื้อองุ่นแถวแถวท้องตลาดอะค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยปลอดสารพิษด้วย วันนี้ก็เลยแบบมาจับมาจองอ่าที่ว่าพี่เขาพอดีพี่เขาแจ้งไปว่าอยากได้พวงไหนก็คือให้มาจองไว้ก่อน ขนาดมาวันเนี้ยยังจองเกือบจะหมดแล้วด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้จองไปหลายสายพันธุ์มากเลย
และส่วนตัวนี้ชอบองุ่นไหมคะ
ชอบค่ะ ชอบมากแล้วก็อ่าเหมือนกับถ้ากินแบบเนี้ยมันจะฟินกว่าเราไปซื้อกินแบบตามท้องตลาดด้วย
เขาให้ชิมสดจากสวนเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มีแพลนซื้อไปฝากใครบ้างคะ
ก็อ่าที่บ้านอะชอบทานองุ่นกันทุกคนเลยก็จะซื้อไปฝากคุณยายแล้วก็คุณแม่ค่ะ
ถามราคาไหมคะกิโลเท่าไหร่คะ
ค่ะ ไม่ได้ถามราคาเลยค่ะวันนี้จองไปหลายพวงมาก <laughs> ค่ะ